รถจัดส่งแบบลงทะเบียนได้ฟรีนะครับ โดยที่ปกติราคาสินค้าที่ขายช่องทางออนไลน์นะครับ จะตกขวดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปกติจะมีค่าส่งลงทะเบียนที่ สามสิบ บาท อี เอ็ม เอส ห้าสิบห้า บาท แต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันที่โควิดกำลังแพร่ระบาดอยู่ใน อยู่ในหลายประเทศนะครับ รวมถึงประเทศไทยก็กำลังป้องกันการระบาดนี้อยู่นะครับ ทางทาง โอคิเทค นะครับ จึงร่วมกับทาง ซูเปอร์ชี จัดโปรโมชั่นที่ให้ ลูกค้าสามารถเข้าถึงคลอเรลล่าได้ได้ง่ายนะครับ โดยการจัดโปรโมชั่นให้ ส่งฟรีแบบลงทะเบียนแต่ขวดแรกนะครับ จากส่งฟรีแบบลงทะเบียนขวดแรกก็คือลูกค้าจะประหยัดไปได้ สามสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการเป็น ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะครับ ลูกค้าแค่เพิ่ม ยี่สิบห้า บาท ก็จะได้ส่งแบบ อี เอ็ม เอส ไปเลยนะครับ ก็คือจะลดไป สามสิบ บาทครับ โอเค โปรโมชั่นที่สองนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่ถ้าลูกค้าซื้อ คลอเรลล่าสองขวด จะส่งฟรีแบบ อี เอ็ม เอส ไปเลยนะครับ ซึ่งการส่งฟรีแบบ อี เอ็ม เอส จะดีสำหรับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ จะสามารถถึงรวดเร็วนะครับขอ สำหรับโปรโมชั่นสองขวดส่งฟรีนะครับ อันนี้อันนี้ลูกค้าจะจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จะได้คลอเรลล่าสองขวดส่งแบบ อี เอ็ม เอส ฟรีครับ โปรโมชั่นที่สามสำหรับสินค้าที่เป็นคลอเรลล่าอย่างเดียวนะครับ สินค้าที่เป็นคลอเรลล่าอย่างเดียวโปรโมชั่นสามขวด จะได้ ส่งฟรีแบบ อี เอ็ม เอส ด้วยครับ และจะลดราคาเหลือขวดละ เก้าร้อยหกสิบ บาท จาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เบ็ดเสร็จ อ๋อ เบ็ดเสร็จโปรโมชั่นนี้ลูกค้าจะจ่าย สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ จะได้คลอเรลล่าสามขวดส่งฟรีเลย ก็คือปกติแล้วค่าส่ง อี เอ็ม เอส ของสามขวดจะอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ด บาทนะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าได้ลดราคาไป หกสิบเจ็ด บาท และได้ลดราคาแต่ละขวดไปอีกขวดละ สามสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ดีมาก ต่อมาเป็นโปรโมชั่นที่สี่สำหรับสินค้าคลอเรลล่าอย่างเดียวนะครับ คือ โปรโมชั่นแบบ หก ขวด ส่ง อี เอ็ม เอส ฟรี และเหลือ เก้าร้อยเก้า บาทนะครับ อันนี้ลูกค้าจะจ่ายทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับ ก็คือ ลูกค้าจะประหยัดไปได้ เกือบ เก้าสิบ บาทต่อขวดนะครับ รวมค่าส่งของ หก ขวดจะอยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ประหยัดได้เยอะมากนะครับ โปรโมชั่นนี้ ครับ ส่วนโปรโมชั่นที่ ใหญ่ที่สุดของอีก สิบ ขวดนะครับ ตัว สิบ ขวดเนี่ย จะราคาเท่า จะราคาเท่ากับโปร หก ขวด แต่ละขวดนะครับแต่ละราคาเท่ากับโปร หก ขวดคือ เก้าร้อยเก้า บาท แต่ว่าลูกค้าจะได้รับเซตของขวัญ ฟรีจาก Signature นะครับ ลูกค้าเลือกเซตของขวัญใดก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเซตของขวัญนะครับ ก็คือเป็นโปรโมชั่นตัวนี้ที่ทาง ทาง โอ คี เทค นะครับ ร่วมกับทางของ Signature นะครับ ร่วมกับการจัดขึ้นมา ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกเซตใดก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกสีใดก็ได้ตามนี้ ซึ่งถ้าลูกค้าซื้อ หก ขวดอยู่แล้วนะครับ ที่รับประทานแบบ หก ขวด อันนี้จะแนะนำให้ ให้ซื้อตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้า ลูกค้าสามารถได้เซตของขวัญมูลค่า ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ เยอะแยะ มากลูกค้าจะเลือก แบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าซื้อซ้ำก็สามารถรับได้อีกนะครับ โอเคครับ